นะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วนะโมโอมรวยเร็วมาเติมบุญสร้างบุญกันต่อนะครับจากการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิใครๆก็ทำได้นะครับนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้เหมือนกันคือการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทุกคนนะครับสามารถที่จะทำได้ในทุกๆเวลาด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงเวลาอันดีของเราก็คือการมาร่วมกันนะครับมาร่วมกันในการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิในเวลา สองสาม ทุ่มประมาณนี้นะครับนะซึ่งอาจารย์ชัชเองนะครับก็เป็นคนที่ สวดมนต์นะครับทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนั่งสมาธิเองทุกๆวันอยู่แล้วปฏิบัติด้วยตัวเองทุกๆวันอยู่แล้วนะครับจึงใช้โอกาสอันดีงามตรงนี้นะครับมาร่วมด้วยกับแฟนเพจมาแบ่งปันกับแฟนเพจเพื่อให้แฟนเพจได้มีโอกาสบางคนบอกว่าถ้าไม่ได้สวดกับอาจารย์ชัชในหน้าไลฟ์สดก็บางวันจะแทบจะไม่ได้สวดเลยนะครับก็ถือโอกาสว่าอย่างน้อยครับหนึ่งวันเนี่ยเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วเรายังได้เรายังได้ทำบุญได้สร้างบุญกับตัวเองอาจารย์ชัชย้ำนะครับเน้นย้ำเลยเรื่องของการทำบุญกับตัวเองทำไมต้องทำบุญกับตัวเรานะเพราะบางครั้งบางอย่างเนี่ย เราปล่อยเวลาให้มันผ่านไปในชีวิตของเราและเรารู้สึกว่าเออ เราอยากจะ ทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับจิตใจเราดีขึ้นนี้เราก็ต้องหาโอกาสหาเวลาหา ที่ทำบุญนะครับที่ทำที่ให้เกิดความสุขความสบายใจนะครับแต่สิ่งที่เราทำได้อยู่ที่บ้านเลยคือการ สวดมนต์นั่งสมาธิ นะครับสวดมนต์คือบางคนบอกว่าอาจารย์ต้องสวดทุกวันพระหรือเปล่าหรือต้องสวดแบบยังไงต้องมีบทสวดมีหนังสือสวดมนต์ยังไงนั่งสมาธินั่งไม่เป็นบางคนบอกว่านั่งสมาธิต้องกำหนดยังไงนั่งไม่เป็นนะครับอาจารย์ชัชจะแนะนำแล้วก็จะนำพาปฏิบัติเลยแบบง่ายๆนะครับง่ายๆไม่ต้องมีหนังสือสวดมนต์นะครับอาจารย์ชัชขึ้นตัวหนังสือให้ทั้งหน้าจอหน้าเพจหน้าโทรศัพท์เลยแฟนเพจก็ดูตามไปนะครับแล้วก็สวดตามและนั่งสมาธิอาจารย์ชัชก็นั่งให้ดูเป็นตัวอย่างนั่งไปด้วยกันเลยนะครับนั่งไปด้วยกันเลย เพราะฉะนั้นแฟนเพจไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลว่าทำไม่ได้นะครับทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับทำได้ทุกคนอยู่แล้วอ่ะมีเรื่องมาแนะนำแฟนเพจนะครับมีเรื่องมาแนะนำแฟนเพจว่า บางคนนะครับอยากสวดมนต์และได้บุญอยากสวดมนต์และเกิดอานิสงส์ผลบุญที่ดีด้วยอาจารย์ชัชอยากจะแนะนำให้เรานำเงินสองใบมาสวดมนต์นะครับนะใบแรกนำไปบูชาพ่อแม่นะครับให้คุณพ่อคุณแม่มอบให้ท่านนะครับเป็นลูกกตัญญูสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะครับนำเงินส่วนนี้ไปทำบุญกับพ่อแม่เป็นลูกกตัญญูทำบุญกับพระในบ้านอานิสงส์ผลบุญทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปอ่ะใบที่สองครับ ใบที่สองนะครับนำไปทำบุญต่อยอดบารมีของตัวเราเองนะครับบางคนก็เอาไปทำบุญกับวัดกับมูลนิธิกับสถานที่กับ การซื้อข้าวของแจกผู้คนอันนี้ก็ได้บุญเหมือนกันนะครับได้บุญได้ทานเหมือนกัน อาจารย์ชัชเองนะครับจะนำไปทำบุญกับนะครับมูลนิธิปอเต็กตึงซื้อโลงศพซื้อผ้าห่อศพซื้อ อุปกรณ์นะครับในการใช้นะครับในเรื่องของการช่วยเหลือผู้คนนะครับก็โดยการผ่านมูลนิธิมูลนิธิปอเต็กตึงทำบุญกับโรงพยาบาลนะครับช่วยคนเป็นคนเป็นก็จำเป็นนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำบุญซื้อแต่โลงศพซื้อแต่โลงศพนะครับและคนเป็นที่เจ็บไข้ได้ป่วยล่ะอะไรเงี้ยอาจารย์ชัชก็ทำเหมือนกันก็นำเงินที่สวดมนต์เนี่ยเอาไปทำบุญกับโรงพยาบาลช่วยเหลือผู้คนที่ยังมีชีวิตที่ต้องการลมหายใจต่อไปที่ต้องการสุขภาพที่ดีขึ้นในการ ใช้เงินในส่วนที่เราทำบุญเนี่ยนะครับไปต่อยอดไปต่อลมหายใจของเขาอาจจะไม่ได้มากมายครับแต่ถ้าทำกันมากๆทำกันเยอะๆทำกันหลายๆคนหลายๆท่านเข้าไปนะครับมันก็เป็นเงินกองทุนตั้งต้นไว้สำหรับโรงพยาบาลที่เขาจะได้ช่วยเหลือผู้คนอื่นๆได้ต่อนะครับนะอันนี้ก็ เอาไปทำบุญนะครับนะอาจารย์ชัชเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง เอามาให้ไปดูเป็นตัวอย่างว่าเราใช้แบงก์อะไรก็ได้ไม่จำกัดนะครับไม่จำกัดแล้วแฟนเพจเอาไปทำเองนะอาจารย์ชัชไม่ได้เลี่ยรายไม่ต้องเอามาให้อาจารย์ชัชไม่เลี่ยรายนะครับเอามาให้ดูเฉยๆมาดูเป็นตัวอย่างว่าอาจารย์ชัชทำแบบนี้อาจารย์ชัชใช้แบงค์ร้อยแบบนี้สอง สองใบทุกวันนะครับใช้แบงค์ร้อยสองใบทุกวัน แฟนเพจลองทำดูนะครับคนไหนที่ยังไม่เคยทำคนไหนยังไม่เคยเอาเงินมาสวดมนต์ลองทำดูบางทีติดๆขัดๆอะไรอยู่นะครับเราลองทำเปิดบุญของตัวเองนะครับแล้วชีวิตเราจะค่อยๆดีขึ้น อ่ะโอเคครับแฟนเพจทุกคนทุกท่านพร้อมแล้วนะครับนะโมโอมรวยเร็วเรียบร้อยแล้วอาจารย์ชัชขอนำพาแฟนทุกคนทุกท่านนะครับร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไปพร้อมๆกันและเดี๋ยวจะได้มาเจอกับอาจารย์เข้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ต่อไปมาร่วมกันสมาทานศีลห้าไปพร้อมๆกันนะครับ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ต่อไปเป็นบทพระคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สาธุ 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 วาจาอันเป็นมงคลนะครับจากการสวดมนต์เราจะได้สวดมนต์ร่วมกันทุกๆวันทุกๆวันแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้นั่งสมาธิไปด้วยกันอาจารย์ชัชครับจะขอนำพาแฟนเพจนะครับในการเจริญสมาธิสติปัญญาหรือการนั่งสมาธิดูจิตดูใจของเราเองครับทำบุญสร้างบุญอุทิศบุญกุศลกันในดวงจิตขณะนั่งสมาธิแฟนเพจทุกคนทุกท่านพร้อมแล้วอาจารย์ชัชขอนำพาแฟนเพจทุกคนทุกท่าน นำมือขวามาทับมือซ้าย หลังตรง หลับตาของทุกคนทุกท่านลง กายสมาธิมีสติรับรู้ถึงลมหายใจเข้ารู้พุทออกโธ พุท โธ พุท โธ กายสมาธิมีสติรับรู้ถึงลมหายใจ ลำดับต่อไปอาจารย์ชัชขอนำพาทุกดวงจิต มาอยู่เบื้องหน้าโบสถ์ วิหารสถานที่แห่งความศรัทธาในดวงจิต อาจารย์ชัชขอนำพาทุกดวงจิต ก้าวขาข้ามผ่านธรณีประตูโบสถ์ ธรณีประตูวิหาร เข้ามาด้านในโบสถ์ ด้านในวิหาร ภาพเบื้องหน้าของท่าน คือองค์พระประธาน ที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ ในวิหาร อาจารย์ชัชขอนำพาทุกดวงจิต กราบบูชาครั้งที่หนึ่ง กราบบูชาครั้งที่สอง กราบบูชาครั้งที่สาม ขณะนี้ทุกดวงจิตกำลังเงยหน้าขึ้นมามองที่พระพักตร์ของพระพุทธรูป แสงสีเหลืองเรืองรองสาดส่องมายังดวงจิตของพวกเราทุกคนทุกท่าน มายังตัวของพวกเราทุกคนทุกท่าน และร่วมกันตั้งจิตอุทิศบุญกุศลถวาย บัดนี้ข้าพเจ้า ได้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ขอตั้งจิตอุทิศบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ และบุญในขณะจิตนี้ ขอจงเป็นพลังบุญบารมี อุทิศถวาย แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระประธานผู้อยู่เบื้องหน้า คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดจนเทพเทวดา เทพาอารักษ์ ผู้ปกปักรักษา ณสถานที่มงคลศักดิ์สิทธิ์ ทุกที่ทุกทิศทาง ส่งผลบุญ จงบังเกิดแก่ดวงจิตของข้าพเจ้า ตัวข้าพเจ้า ขออุทิศบุญกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ครูบาอาจารย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า บุคคลนั้นเป็นที่รักในครอบครัวของข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหายของข้าพเจ้า กัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้า ทุกคนทั่วโลกและจักรวาลนี้ ดวงวิญญาณทุกดวง ดวงวิญญาณผู้ไร้ญาติขาดมิตรทุกดวง และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอจงได้รับอานิสงส์ผลบุญ ของตัวข้าพเจ้า เท่าเทียมกัน ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 ในขณะดวงจิตแห่งบุญกุศลนี้ อาจารย์ชัชขอนำพาทุกดวงจิต กราบบูชาครั้งที่หนึ่ง กราบบูชาครั้งที่สอง กราบบูชาครั้งที่สาม ด้วยบุญกุศลด้วยบุญบารมีในขณะจิตแห่งบุญกุศล อาจารย์ชัชขอนำพาทุกดวงจิต ก้าวขาข้ามผ่านธรณีประตูโบสถ์ ธรณีประตูวิหาร กลับมาตั้งมั่นอยู่ที่กายสมาธิ กายสมาธิมีสติรับรู้ถึงลมหายใจเข้ารู้พุทธ ออกโธ พุท โธ พุ โธ บัดนี้สมควรแก่เวลาแล้วขอให้พวกเราทุกคนทุกท่านค่อยๆผ่อนมือของตัวท่าน ไปวางคว่ำมือลงที่บนหัวเข่า สัมผัสรับรู้พลังบนฝ่ามือเปรียบเสมือนพลังบุญบารมีที่ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ค่อยๆลืมตาเปิดม่านตาของท่านขึ้น เปิดรับแสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ชีวิตที่มีแต่ความสุขสว่างไสวในบุญกุศล อาจารย์ชัชขออนุโมทนาสาธุบุญกับแฟนเพจทุกคนทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิขออนุโมทนาสาธุบุญกับแฟนเพจ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ท่าน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด บารมีบุญ ขอให้บุญนี้เป็นบุญที่สะอาดและบริสุทธิ์นะครับให้แฟนเพจทุกคนเป็นคนโชคดีดวงดี นะครับเป็นคนโชคดีดวงดีต่อไปนะตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ขอให้แฟนเพจทุกคนนะเป็นคนโชคดีดวงดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยนะครับด้วยบุญที่เราทำร่วมกันก็ขอให้เราได้สวดมนต์ด้วยกันทุกวันนะไหว้พระด้วยกันทุกวันนั่งสมาธิด้วยกันทุกวันนะครับ